น่ารักนะคะเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะคะก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ภาคภูมิใจได้เท่ากับเห็นความสามารถแล้วก็ความสำเร็จของลูกนะคะ
และที่ดูภูมิใจไม่ต่างกันเลยคือคุณครูพ่อแม่คนที่สองนี่เองนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะต่อกันที่ช่วงของเสาร์สนุกศุกร์สบายนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปพบกับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มคนหนึ่งค่ะเสียงเขาเนี่ยระไม้คล้ายคลึงกับสุรพลสมบัติเจริญมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะคะ
ก็คล้ายจนกระทั่งได้ฉายาว่าเป็นสุรพลน้อยเลยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของบทเพลงน้ำลงนกร้องด้วยเขาจะเป็นใครไปดูกันเลยค่ะ
นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย ปูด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 
วันชัยเจริญชนหรือที่รู้จักในชื่อของนักร้องลูกทุ่งพรไพรเพชรดำเนินเป็นชาวตำบลขุนพิทักษ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีด้วยฐานะยากจนจึงเรียนจบแค่ชั้นป หก ก่อนจะมาเป็นนักร้องอาชีพเริ่มไต่เต้ามาจากการตระเวนประกวดร้องเพลง แน่นอนที่สุดเพลงที่ใช้ประกวดต้องเป็นเพลงของสุรพลสมบัติเจริญเท่านั้นซึ่งเป็นแนวเสียงที่เขาถนัดที่สุด หลังจากนั้นได้เข้าประจำวงดนตรีของเตือนใจบุญพรักษา ที่นี่เขามีโอกาสได้บันทึกแผ่นเสียงหลายเพลงแต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก
เพลงผมบันทึกเยอะเยอะมากแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าที่เอาที่เด่นๆก็มีน้ำลงนกร้อง น้องหานสะอื้นเสียงพี่ครวนหวนไห้สะอื้น พี่ครวนมาถึงขวัญยืนให้กลับคืนสกลนครเนี่ยเพลงเนี่ย
ต่อมาได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องมนต์รักลูกทุ่งและได้ร้องเพลงประกอบที่มีชื่อว่าเพลงน้ำลงนกร้องผลงานการประพันธ์ของครูไพบูลย์บุตรขันซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังขึ้นมาทันที
น้ำลงน้ำลงเมื่อเดือนยี่ น้ำลงปีนี้ อกของพี่กลัดนอง พอน้ำลงนกกระปูดมันร้อง พอน้ำลงนกกระปูดมันร้องน้ำแห้งขอถึงก้นคลองมองเห็นปลา ติดตม
หลายปีต่อมาพรไพรเพชรดำเนินได้ออกจากวงดนตรีมาร้องเพลงที่ห้องอาหารข้างโรงภาพยนตร์เฉลิมไทยประมาณ สองถึงสาม ปี และได้บันทึกแผ่นเสียงอีกหลายเพลง กระทั่งมาตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองแต่ก็เลิกราไปในที่สุด ปัจจุบันพรไพรเพชรดำเนินอายุ หกสิบสาม ปี อาศัยอยู่ที่บ้านพักตึกแถวอยู่กับภรรยาย่านบางปะกอกกรุงเทพ โดยเขาเพิ่งผ่านการผ่าตัดอาการป่วยด้วยโรคหัวใจมาเมื่อไม่นานมานี้ ร่างกายเริ่มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นเป็นลำดับแต่ก็ยังรับงานร้องเพลงได้
ก็บอกว่าโอ้โหมันมันอาการหนักเหลือเกินนี่ <laughs> ยังให้น้ำเกลือไม่ได้อีกน้ำมันท่วมปอด ก็นอนสองสามคืน อยากให้ฉีดสีด้วยว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ พอวันอาทิตย์ได้ก็ฉีดสีดูโอ้โหเส้นโลหิตมันตีบตันสามเส้น เหลือเส้นห้อยลงแรง
นี่คือชีวิตวันนี้ของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในอดีตเจ้าของฉายาสุรพลน้อยพรไพรเพชรดำเนิน
น้ำลงน้ำลงเมื่อเดือนยี่น้ำลงปีนี้อกของพี่กลัดน้อง พอน้ำลงนกกระปูดมันร้อง พอน้ำลงนกกระปูดมันร้องน้ำแห้งขอถึงก้นคลองมองเห็นปลาติดตม น้ำลง พี่ลุยน้ำเพียงนอง
เป็นกำลังใจให้กับคุณอาพรไพรเพชรดำเนินด้วยเพิ่งผ่าตัดมาขอให้สุขภาพแข็งแรงเร็วๆแล้วก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าจะยังคงเป็นนักร้องขวัญใจของคนไทยแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าค่ะยังคงต้องตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะสำหรับเรื่องของวิกฤตน้ำมันปาล์มขาดแคลนค่ะแล้วก็ต้องนำมาสู่การบุกจับผู้ที่ชอบกักตุนน้ำมันนะคะ
แล้วก็มีพฤติกรรมเอาน้ำมันเก่าใช้แล้วเนี่ยมาขายใหม่รวมถึงเรื่องของการขายเกินราคาด้วยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกับคุณพิชาสุทธิธรรมสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ